กางเกงวิ่งที่เขาเรียกว่า Half tight เราชอบมากเลย นี่ครับเป็นตัวแรกนะครับที่ผมมีแล้วเป็นตัวที่ฝึกให้ผมใส่ Half tight ก็คือแบรนด์ Nike นะครับ มาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะมีคำถามว่าใส่ Half tight แล้วใส่กางเกงในกันไหม มันก็เลยกลายมาเป็นแบบนี้ แล้วก็มีนี่แบรนด์มหานิยมตอนนี้นะครับ uvu ของขอบกางเกงมันย้วยๆหน่อย เป็นกระเป๋าจิ้วจิ๋วกระเป๋าเล็กมาก ด้วยเหตุนี้แหละ ผมเลยตัดสินใจไม่ไปต่อกับแบรนด์นี้ อ่า เวลาเปียกเหงื่อนิดนึงแล้วเนี่ย มันจะมีความรู้สึกเหมือนเด็กฉี่ราดหน่อยๆ มือถือด้านหลังใส่ไม่ได้ คิดว่าจะใส่มือถือได้ไหมโอ้โอ้โอ้ทีม สองสี่เจ็ด อ่า ใส่มือถือได้ไหม คิดว่าน่าจะใส่ได้นะครับ เพราะว่าดูประเมินดูแล้วเนี่ย ค่อนข้างลึกอยู่ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ที่เราอยากจะหยิบเอา ไอเทมของเราเองมาเล่าให้ฟังนะครับ ช่วงหลังๆมาเนี่ยชิ้นที่หยิบมาใส่กางเกงวิ่งที่เขาเรียกว่า Half tight เราชอบมากเลย เนื่องจากการใส่ที่มันสบายคล่องตัว แล้วก็ฟังก์ชันที่มันใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับช่วงการฝึกซ้อมช่วงนี้นะฮะหมายถึงว่าการพกของระหว่างวิ่ง พกเจลได้ในระหว่างตอนซ้อม ก็เลยรู้สึกว่าเป็นกางเกงที่หยิบมาใช้มากกว่ากางเกงขาสั้น วันนี้ก็เลยจะเอามา Half tight ที่อยู่ในตู้ทั้งหมดเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละตัวมันมีอะไรบ้าง ลักษณะมันเป็นยังไง ฟังก์ชันการใช้งานของเขาเป็นยังไง วิธีการเลือกไซส์จะดูกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเรามาดูกันว่าตอนนี้ผมมี Half tight ทั้งหมดกี่ชิ้น นี่ตอนนี้หยิบมากองไว้ตรงนี้แล้วนะครับ มีทั้งหมด อ่ะ นี่นะครับ หนึ่งชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แปด เก้า สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด Half tight ตอนนี้ผมมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นตัวแรกนะครับที่ผมมีแล้วเป็นตัวที่ฝึกให้ผมใส่ Half tight ก็คือแบรนด์ Nike นะครับ อ่า Nike นะครับ Half tight ของ Nike อันนี้น่าจะเป็นมาตรฐานและก็หาซื้อง่ายที่สุดนะครับ เป็นลักษณะผ้าที่เป็นเขาเรียกว่าอ่าเป็นความเป็นผ้าลูกฟูกตัวของปีรุ่นล่าสุดเนี่ยด้านหน้าเขาจะมีลวดลายเป็นอยู่ช่วงขาตรงนี้นี่ที่เห็นหยิกๆหยักๆเนี่ยไม่ใช่ผ้ามันเบี้ยวหรืออย่างไรนะครับ มันเป็นลวดลายของผ้าลูกฟูกเขานะครับ แล้วก็เป็นเชือกผูกอ่าเป็นเชือกผูกเหมือนกันนะครับ ข้างในมีซับในให้นะครับ ส่วนเรื่องของกระเป๋านะครับ Nike นะครับ ก็มีกระเป๋าให้เรานะครับ ก็คือด้านหลังตรงนี้นะครับ เป็นกระเป๋าซิปนะครับ รูดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปได้ ข้างในมีอยู่ในกระซับในนะครับ ข้างหน้า ข้างหน้าจะตื้นกว่านะครับ ข้างหน้าใส่ได้แค่นี้นะครับ นี่ข้างหน้าจะใส่ได้แค่เท่าประมาณนิ้วยัดแค่นี้นะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยจะใส่ได้ลึกหน่อยนะครับ ก็เลสเซว่า ข้างหลังใส่เจลได้หนึ่งส่วนสี่ของซองนะครับ อาจจะมีโผล่ๆมาหน่อย ซึ่งทำให้เป็นข้อเสียของส่วนตัวผมเองเนี่ยมันกลายเป็นข้อเสียไปนะครับ เพราะว่าส่วนที่ซองเจลมันยื่นขึ้นมาเนี่ยนะฮะช่วงปลายตรงนี้เนี่ยมันทำให้มันบาดนะครับอ่านี่ครับสมมุติว่าเรามีเจลหนึ่งยี่ห้อนะครับเรามีเจลหนึ่งอันนะครับ แล้วก็นี่คือสุดแล้ว ผ่านไปแล้วกับ Nike นะครับคร่าวๆผมว่าจริงๆใส่งานวิธีการสวมใส่เนี่ยการสวมใส่ของเขาเนี่ยค่อนข้างสบาย ก็มีไซส์ที่เรียกว่าเหมาะกับคนเอเชีย แต่ฟังก์ชันการใช้งานอาจจะยากหน่อยนะครับ ด้วยความที่หนึ่งอย่างที่บอกเพราะว่ากระเป๋ามันตื้นนะครับสองก็คือเจลเนี่ยอาจจะต้องมายัดใส่กระเป๋าหลังแทนนะครับ ซึ่งพอใส่เข้าไปมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะใส่ได้นะครับ ใส่โทรศัพท์มือถือได้ไหมนะครับ ใส่เข้าไปได้ไหมเอ่ย ลองดูอ่าใส่ได้นะครับ ใส่มือถือได้ ก็จะตรงๆนิดนึง พอใส่เข้าไปแล้วก็จะตรงๆหลังนิดนึงนะครับ ช่วงกระเป๋าหลังเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นอยู่ในซับในนะครับเขาจะมีตัวกระเป๋าแยกขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ ส่วนที่อยู่ในซับในเนี่ยก็จะเป็นพวกกระเป๋าเล็กๆที่ใส่เจลใส่เหรียญอะไรอย่างเงี้ยได้เฉยๆการสวมใส่เนี่ยค่อนข้างโอเค ส่วนฟังก์ชันการใช้งานอาจจะยังไม่ได้ดีมากนัก ถ้า half ใส่วิ่ง สิบ โลหรือ half เนี่ยผมว่าโอเคใส่ได้นะครับ ใช้ได้สำหรับตัว Nike แบรนด์ที่หาได้ทั่วไปราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าบาท สองพัน นิดๆนะครับ ก็จะมีไซส์ตั้งแต่ S M L เอ็กซ์ แอล นะครับ อันนี้ก็ของผมตอนนี้ใส่ไซส์ S นะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูว่าแต่ละแบรนด์ใส่อะไรบ้าง Nike ผมใส่ไซส์ S นะครับ ผมมี Saysky นะครับ Saysky เนี่ยมีทั้งหมด สาม ตัว Saysky นะครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจริงๆในไทยหาซื้อได้ง่ายนะครับ หาซื้อง่ายแล้วใน Ultra ยี่สิบสี่ นะครับ ลองเข้าไปดูซื้อง่ายแล้วก็มี Halftight หลายรุ่นนะครับ อย่างผมตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด สาม ตัว สาม ตัวเข้าใจว่าน่าจะเป็น สอง รุ่น เพียงแต่ว่าอาจจะแตกต่างกันเรื่องช่วงปีที่เขา launch นะครับ อันเนี้ยสองตัวเนี้ยแดงกับดำเนี้ยเป็นของปีเก่าและที่เขาเอามาขายนะครับ ส่วนตัวสีน้ำเงินตัวนี้เป็นของปีใหม่นะครับ อันนี้ผมไปซื้อที่ญี่ปุ่นมานะครับ ก็เลยไปซื้อมานี่โลโก้เป็นอย่างนี้โลโก้เขามี สอง แบบนะครับ Saysky ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็จริงๆ เท่าที่ผมใส่ Halftight มาเนี่ย Saysky เนี่ยเป็น Halftight ตัวที่ผมชอบที่สุด ส่วนตัวผมชอบที่สุดนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า fitting ใส่สบาย แล้วก็ฟังก์ชันค่อนข้างให้มาครบนะครับ คือเนี่ยมีกระเป๋าด้านหลังใส่ของได้นะครับ รวมไปถึงกระเป๋าด้านข้าง อยู่ข้างขา นะครับ ใส่เจลได้สบายๆเหมือนกัน นะครับสองข้างไม่มีกระเป๋าด้านในนะครับ สังเกตว่า Halftight ช่วงหลังๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำกระเป๋าด้านในมาแล้วเนื่องจากอย่างที่ผมบอกแหละบางทีเราใส่ของไปแล้วของพวกซองเจลมันแลบขึ้นมาเนี่ยมันมีสิทธิ์บาด เอวบาดขอบเอวเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลังๆก็เลยคิดว่าเขาเปลี่ยนไปทำเป็นกระเป๋าด้านนอกหมดแล้วนะครับ ส่วนข้างในเนี่ย Saysky ไม่มีซับในนะครับ ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลย นะครับ มาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะมีคำถามว่า ใส่ Halftight แล้วใส่กางเกงในกันไหม <laughs> ก็แล้วแต่อันนี้ผมว่าแล้วแต่คนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยชินมาตั้งแต่ตอนสมัยขี่จักรยานแล้วก็ไม่ได้ใส่กางเกงในนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ Halftight ก็คือใส่ Halftight เข้าไปเลย นะครับ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ Halftight บางยี่ห้อเนี่ย อาจจะมีปัญหาเรื่องของตะเข็บที่เขา เดินมาแล้วมันมันมีอาการเสียดสีกับผิวหนังเรานะครับครับ ส่วนปลายขากางเกง ของ Saysky เขาทำเป็นแบบเหมือนเข้าใจว่าน่าจะรีดกาวไปแบบนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ที่ผมชอบมาก เพราะว่าใส่สบายนะครับ ติดนิดเดียวอันนี้เป็นปัญหาที่ผมเจอ defect เขานะครับ คือเอามาเนี่ยซักครั้งแรกเนี่ย จะทั้งซักมือหรือซักเครื่องเนี่ยผมลองดูแล้ว พอเอาขึ้นมาตากเนี่ยมันติดกันอย่างนี้ ติดกันเป็นอย่างนี้เลย นะครับ แล้วผมก็แงะออก มันก็เลยกลายมาเป็นแบบนี้ เละเทะไปหมดเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ซื้อมา day one ที่ซื้อมาเนี่ยพอใส่ปุ๊บ เราซักปุ๊บเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตัวสีแดงข้างในเป็นเชือกเหมือนกัน นะครับ ขอบเป็นแบบนี้นะครับ กระเป๋าฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็คือมีซิปด้านหลังนี่ ผมว่าจริงๆซิปพวกนี้สำคัญ เพราะว่าเวลาเราอยู่ใน race เนี่ยสิ่งแรกคือมันต้องรูดง่าย ไม่งั้นกว่าจะรูดได้เนี่ยวิ่งวิ่งอยู่ต้องรูดซิปอีกเนี่ยมันจะลำบากนะครับ แล้วก็ตัวสีดำถึงแม้ว่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ โลโก้สกรีนอีกแบบหนึ่งแต่ว่าฟังก์ชันกระเป๋าเขาเหมือนเดิม มีซิปด้านหลัง มีด้านข้างนะฮะ ข้างในไม่มีซับในเหมือนกันนะครับ Saysky ผมมีทั้งหมด สาม ตัว เพราะว่าตั้งแต่แรกเนี่ยซื้อมาลองใส่ตัวแรกเรารู้สึกว่าชอบมากเลย ก็เลย มีโอกาสก็เลยซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจลองเข้าไปดูใน ulta twenty four dot com ได้ครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าเขามีช่วงหนึ่งที่มันลดราคา แล้วพอลดราคามาเนี่ย ค่อนข้างคุ้มนะครับเขาลดราคาเยอะนะครับ ลองดูลองเฝ้าดูครับ ตัวนี้ผมใส่ S เหมือนกันนะครับ Halftight ทุกตัวเนี่ยผมจะใส่ S นะครับ แล้วก็มีนี่แบรนด์มหานิยมตอนนี้นะครับ uvu ผมว่ามีและซื้อมาลองแล้วเหมือนกันนะครับ ซื้อมาเป็นไซส์ M เป็น Halftight ตัวเดียวที่ของผมที่เป็นไซส์ M ถามว่าทำไมถึงตอนนั้นซื้อไซส์ M เพราะว่าตอนที่ซื้อมามันไม่มีไซส์ ก็เลยเออเอามาลองใส่ดูก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงชอบไม่ชอบอะไรยังไงค่อยว่ากันถ้าชอบก็เดี๋ยวเอาอาจจะมองหาไซส์ที่มัน ตรงไซส์มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการใส่สวมใส่ของ uvu เนี่ยอาจจะก็มันก็จะสบายแหละ เพราะว่าหนึ่งคือมันใหญ่กว่าไซส์ปกติที่ผมใส่นะครับ ทุกตัวมันจะเป็นไซส์ S หมดเลย มีตัว uvu นี่แหละที่เป็น M เพราะตอนนั้นซื้อต่อในกลุ่มมานะครับ ก็ดูจากสภาพการใช้งานกันเนี่ยฮะ ขอบ เริ่มกันที่ขอบกางเกงก่อนนะครับ ขอบกางเกงมันย้วยๆหน่อยนะครับ ด้วยความที่ขอบเป็นขอบเป็นผ้าอีกชิ้นหนึ่งเหมือนเป็นขอบขอบเขาเรียกว่าอะไรขอบผ้ามันเป็นผ้าอีกชิ้นหนึ่งมันไม่เหมือนมันไม่ได้เป็นผ้าชิ้นเดียวกับกางเกงนะครับ uvu ก็เป็นผ้าที่มันเป็นผ้าลูกฟูกเหมือนกันนะครับ ช่วงตัวของกางเกงเขาเป็นผ้าลูกฟูกเหมือนกันนะครับ uvu เป็น Halftight ที่มีซับในให้นะครับ เป็นซับในให้เป็นแบบกางเกงในเลยอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนฟังก์ชันของเขาเนี่ยมีกระเป๋ามาให้นะครับสองใบอยู่ข้างหน้าเป็นกระเป๋าจิ้วจิ๋วกระเป๋าเล็กมากนะครับอ๋อแล้วก็มีข้างหลังอีกสองใบนะครับ ซึ่งไม่ต่างกันนะครับเนี่ยล้วงให้ดู ใส่เข้าไปได้แค่นี้ นี่ตันแล้วนะครับ ข้างหน้าเหมือนกัน ได้แค่นี้ ตันแล้วนะครับ ด้วยเหตุนี้แหละ ผมเลยตัดสินใจไม่ไปต่อกับแบรนด์นี้นะครับ เลยซื้อมาแค่ใส่วิ่งวันเสาร์วันเออใส่วิ่งวันอาทิตย์ไว้เอาไว้ใส่วิ่งสั้นๆแบบสิบโลที่เราไม่ต้องพกของอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องพกเจลไว้กิน ไม่ต้องพกอะไรไว้เลย ก็จะเป็นวันที่วิ่งสั้นๆ ใส่สบายๆ ไม่ต้องคิดมากนะครับสำหรับแบรนด์ ยู วี แล้วก็สุดท้ายเป็น District Vision โลโก้สุดเท่ก็อันนี้เป็น Halftight อันนี้ซื้อมาตอนที่เขาเซลล์นะครับ เซลล์ก็เลยรีบซื้อเลย ข้อสังเกตข้อหนึ่งของกางเกงสีนี้นะครับ Halftight สีนี้ไม่ว่าจะเป็น District Vision หรือ Bandit เนี่ยอ่าเวลาเปียกเหงื่อนิดนึงแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนเด็กฉี่ราดหน่อยๆ อันนี้เล่าให้ฟังขำๆนะ เพราะว่าแบบจังหวะที่มันเปียกเวลาเหงื่อออกมันจะดูเหมือนแบบเอ้ยเด็กฉี่ราดแล้วเป็นแบบเปียกๆน้ำเป็นจุดๆไปอะไรเงี้ยก็ฮาดีนะครับ แต่ว่าถ้าเวลาเหงื่อออกเต็มทั้งตัวเนี่ยสีมันจะเข้มขึ้นนะครับ ทั้ง District Vision ทั้ง Bandit District Vision เป็นกางเกงที่ใส่ค่อนข้างสบายมากนะครับ ผมซื้อ S มาแต่เข้าใจว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะต้องลดไซส์ด้วยซ้ำนะครับ ในความจริงผมอาจจะต้องลดไปใส่ เอ็กซ์ เอส เพราะว่ามันค่อนข้างไซส์มันค่อนข้างใหญ่กว่าที่ผมเคยใส่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องไซส์เนี่ยก่อนที่ใครจะดูเรื่องซื้อเรื่อง Halftight เนี่ยอยากให้ดูดีๆ เช็คไซส์ให้ชัวร์นิดนึงว่าเอวเขาสตาร์ทที่เท่าไหร่แล้วยืดได้ถึงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไซส์แต่ละแบรนด์เนี่ยอาจจะมีความเหลื่อมไม่เท่ากัน District Vision นะครับมีฟังก์ชันก็คือ หนึ่ง มีกระเป๋านะครับ ด้านหลังเป็นกระเป๋าใบใหญ่เลยตรงนี้นะครับ ใส่มือถือได้ใส่เจลได้นะครับ แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือข้างในกระเป๋าใบใหญ่ฮะ ข้างในกระเป๋าใบใหญ่ที่เราเห็นตรงนี้นะฮะ มันมีกระเป๋าใบเล็กอีกใบหนึ่งซ่อนอยู่ เออ สอง layer งงไหมล่ะ นี่ มีสอง layer นะครับ มีกระเป๋าสองใบ มีกระเป๋าใบจิ๋วอย่างนี้ ซ่อนอยู่ในกระเป๋าใบใหญ่อีกทีนึงนะครับ มีความเป็น layer กระเป๋าอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มีช่องซิปนะครับ แต่ว่าช่องซิปเนี่ยอาจจะไม่ได้ซิปอาจจะรูดไม่ได้กว้างเท่าแบรนด์อื่นนะครับ แต่ถามว่าเวลาใส่ของลงไปก็อาจจะต้องมีความลีลาเป็นยัดไปซะหน่อยอ่ะใส่ให้ดูเลยแล้วกัน ผมก็ยังไม่เคยลอง ผมใส่โทรศัพท์มือถือไม่ได้อะมือถือด้านหลังใส่ไม่ได้อ่ะต้องแหกอย่างนี้ ซึ่งถ้าใส่ไปแล้วก็คงเอาออกลำบากนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเจลใส่ได้แน่ๆแหละ สบายเลยนะครับ ก็ยัดยัดมันลงไปนะฮะ ง่าย เพราะว่าคือช่องซิปเขาเล็ก แต่ว่าข้างในเขาจะมีพื้นที่กว้างกว่าหน่อย อ่ะ ก็ใส่ได้นะครับ ใส่อย่างอื่น น่าจะใส่เจลได้มากกว่าหนึ่งนะครับ ส่วนกระเป๋าฝั่งกระเป๋าใหญ่ แน่นอนว่าใส่เจลได้อยู่แล้ว สบายเลย เพราะว่ามันใหญ่มากนะครับ ส่วนกระเป๋าใหญ่ตรงนี้ คิดว่าจะใส่มือถือได้ไหมอ่ะลองดูฮะ ปึ๊บ โอ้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 รอดครับ ใส่มือถือได้อยู่ แต่ว่าปิ่ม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  ถ้าไม่ชินอาจจะรำคาญเวลาใส่ เพราะว่ามันจะห้อยห้อยห้อยนิดนึงนะครับ เวลาใส่วิ่งเนี่ยก็อาจจะห้อยหน่อยนะครับ มันไม่ได้กระชับมากเท่าไหร่นะครับ District Vision เอาไปใส่เทสมาแล้ว แล้วด้านในมีกระเป๋านี่เอาไว้ใส่เหรียญแล้วมีการตกนะครับ ก็คือใส่เข้าไปตรงนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ เนี่ยเขามีการตกให้ อาจจะเอาไว้ใส่กุญแจใส่อะไรอย่างนี้ได้นะครับ กันหล่นมีกันร่วงให้ District Vision ข้างในไม่มีซับในเหมือนกันนะครับ เป็นกางเกง Halftight ประเภทที่ไม่ได้มีซับใน เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณสวมใส่เนี่ยต้องเวทดูว่าปกติชินไหมกับการมี underwear หรือว่าจะไม่ใส่เลยนะครับ ก็จริงๆก็ทำได้ทั้งสองอย่างอะฮะ เพราะว่ามันก็ด้วยความที่ผ้าเนี่ย อ่า อย่าง District Vision เนี่ยช่วงเป้านะครับ เขาจะเพิ่มผ้าให้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เนี่ยจะมีผ้าสองชิ้นนะฮะ มีทั้งนี่สองชิ้นอย่างนี้เลย นะครับ มันก็จะ save เราประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ ใครที่ชินกับการใส่ก็ลองดูครับ มันก็ไม่เป็นไรหรอก ผมว่าใส่ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับสำหรับเรื่องของ underwear กับการใส่ Halftight ใครที่ไม่มั่นใจก็แรกๆอาจจะลองดู ถามว่าความสะดวกสบายสำหรับผมเนี่ยผมชอบ Halftight มากกว่ากางเกงขาสั้นไปแล้ว ตอนนี้พอรู้สึกว่ามันคล่องตัวกว่าเวลาวิ่งนะครับ มันก็รู้สึกว่ากระชับแล้วก็คล่องตัว แล้วก็มีแน่นอนมี Nike ต้องมี Adidas ครับ แต่ต้องบอกว่า Adidas เนี่ยผมไม่ได้มี Halftight ตัวตัวเก่งของเขาก็คือตัวเก่งเขาตอนนี้จะเป็นสีแดงที่เป็นลายเหมือนลายเสือนะครับ หรือสีดำที่เป็นเหมือนลายเสืออยู่ข้างๆ ผมกลับไปชอบรุ่นนี้ครับ มันเป็นเหมือนกางเกงที่เป็น Halftight เอวสูงนะครับ คือถ้าไปดูในแอปของ Adidas เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Cycling เป็นกางเกงรัดกล้ามของของคนปั่นจักรยาน แต่รุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีกางเกงขาสั้น สอง นิ้วเหมือนกันนะครับ ในช็อป Adidas เห็นแล้ว ลวดลายมันค่อนข้างจีจาดดีก็เลยซื้อมานะครับ ชอบในลวดลายมัน แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันมีความเป็นเอวสูงก็แปลกๆดีก็เลยเออลองซื้อมานะครับ ปรากฏว่าการใส่งานเนี่ยค่อนข้าง work เลยด้วยความของตัวเนื้อผ้านะครับ ดูว่ามันยืด มันยืดได้ แล้วก็ข้างในสำหรับผู้ชายเนี่ยตรงเป้านะครับ ก็จะมีซับในให้มาให้แค่ส่วนของตรงเป้านะครับ ตัวกระเป๋าของเขาเนี่ยนี่เป็นกระเป๋าด้านข้างนะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่ กระเป๋าด้านข้างเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆใส่มันค่อนข้างลึกอ่ะ มันค่อนข้างลึกนะครับ ใส่เจลใส่มือถือได้นะครับ ผมลองใส่มาแล้ว ก็ฝั่งหนึ่งใส่เจลได้สองซองสบายๆ ยัดเจลได้ไปเลยนะครับ ปึ้ง นี่สบายมาก ไม่มีอะไรโผล่มาข้างในเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ก็ง่ายต่อการพกของ เนี่ยยังเหลือพื้นที่อีกอะใส่เจลได้แน่ๆสองซองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยัดมือถือเข้าไปในฝั่งที่มันเป็นกับเจลดู ยัดมือถือได้ไหม ได้นะครับ กระเป๋าข้างหนึ่งใส่มือถือกับเจลได้อะก็ลองประเมินดูว่าเนื้อที่จริงๆแล้วเวลาใช้งานมันจะได้ขนาดไหนนะครับ นี่ผมใส่ทั้งมือถือใส่ทั้งเจลเข้าไป ว่าการใช้งานค่อนข้างฟังก์ชันมากนะครับ ส่วนตัวผ้าเนี่ยก็โอเค เพียงแต่ว่าจะมีจุดหนึ่งก็คือถ้าถ้าคุณยังไม่ชินกับการใส่กางเกงเอวสูง ลักษณะของเขาเนี่ยเอวเนี่ยจะสูงขึ้นมาหน่อยนะฮะ ช่วงนี้เอวจะสูงนิดนึง ถ้ายังไม่เคยใส่ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะดูอึดอัดไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอยากให้ไปลองก่อนนะครับ เพราะว่า fitting เนี่ยมันจะแตกต่างจาก Halftight ยี่ห้ออื่นนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นเอวสูง เขาเวลาใส่ขึ้นมาเขาก็จะเก็บพุงเราได้นิดนึงนะครับ ซึ่งตัวนี้แหละฟังก์ชันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบพอใส่แล้วมันแบบเออมันดีเหมือนกันนะ มันช่วยเก็บพุงนะครับ การใส่ Halftight เนี่ยหลายๆคนต้องระวังก็คือวิธีการใส่เนี่ยเราต้องไล่พวกช่วงขากางเกงให้ดีนะครับ เพราะบางทีมันอาจจะรั้งขึ้นมาสูงเกินนะครับ รั้งขึ้นมาสูงมากเกินอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องขอบ กางเกงขอบซับในมันบาด เราบาดหว่างขาเราได้ บาดเป้าเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อเสียข้อหนึ่งที่อยากจะเตือนให้คนที่ใส่ Halftight เนี่ย ถ้ายังไม่เคยนะครับ ต้องระวังนิดนึง ต้องไล่กับช่วงขากางเกงให้ดี สำหรับขอบเป็นขอบเย็บ ปกตินะครับ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำ Halftight ออกมาใส่งานได้สบาย แล้วก็ฟังก์ชันค่อนข้าง work นะครับ แล้วก็ Bandit นะครับ Bandit มีผมมี สอง ตัว อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นผ้าลูกฟูก ตัวนี้จริงๆก็เป็นตัวแรกที่ซื้อเลยของ Bandit สีดำรุ่นนี้ผมซื้อมาก่อน ตัวสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ใส่แล้วชอบมากเลย เพราะว่าหนึ่งคือตอนนั้นยังไม่เคยเจอ ผมเนี่ยสตาร์ทมาจาก Nike Adidas ก่อนนะครับ แล้วพอมาเจอ Bandit เนี่ยได้ลองซื้อลองใส่เนี่ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยฟังก์ชันมันดีจัง แล้วก็ตอนนั้นใส่ใช้ใส่วิ่งมาราธอนเนี่ยพกเจลได้แบบ สี่ อันสบายๆนะครับ ก็เลยรู้สึกชอบมากสำหรับกางเกงที่มันคิดมาเป็นฟังก์ชันแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ทดสอบของ Bandit แล้วเนี่ยวิธีการเลือกซื้อ Halftight ของผมก็คือดูก่อนเลยว่า มันมีฟังก์ชันกระเป๋ามาให้เยอะน้อยแค่ไหน จริงๆตัวนี้ก็แห้งไวใช้ได้นะครับ แล้วก็ปัญหาที่ผมเจอก็คืออย่างที่บอกว่าเรื่องของตะเข็บนะครับ ด้านในเนี่ยช่วงเนี้ย Bandit จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เขาทำซับในเหมือนคล้ายๆ Adidas มาให้มีเพิ่มซับในตรงเป้า มาให้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เรื่องของตะเข็บที่มันเยอะ เพราะว่าผ้ามันหลายชิ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาในการวิ่งระยะยาวได้นะครับ มันอาจจะมีการเสียดสีแล้วทำให้เกิดเป็นแผลได้นะครับ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งเป็นข้อเสียข้อเดียวที่ผมเจอใน Bandit นะครับ แล้วก็กางเกงปลายขาเขานะเป็นแถบยางซิลิโคนยาง something สักอย่างนี้แหละ เอาไว้กันลื่นกันไม่ให้ขากางเกงมัน ลื่นถลกปลึดขึ้นมานะครับ มันก็จะอยู่คงที่ทรงของมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ มีทั้งสองรุ่นเลยนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็เป็นเหมือนกันนี่ Bandit เนี่ยเป็นยี่ห้อเดียวที่ปลายขาเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ สองสี่เจ็ด represent Halftight สองตัวนี้ต้องให้เครดิตพี่ดักนะครับ นี่พี่ดักให้มานะครับ สองสี่เจ็ด represent ทีม สองสี่เจ็ด นะครับ นี่คือ Halftight ของแบรนด์ สองสี่เจ็ด represent นะครับ Halftight ของ สองสี่เจ็ด represent เป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ สองสี่เจ็ด represent นะครับ เนื้อผ้าของเขานะครับ เริ่มที่เนื้อผ้าก่อนเลยนะครับ ก็เป็นเนื้อผ้าที่ค่อนข้างมีความบางกว่าแบรนด์อื่น เป็นผ้ายืดที่มีความบางกว่านิดหนึ่งนะครับ จะรู้สึกได้เลย แล้วก็ด้านในมีซับในให้นะครับ เป็นซับในแบบกางเกงในเลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีกระเป๋า ซ้อนอยู่ข้างในซับในอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหลังเนี่ยมี สอง ใบ นะครับ กระเป๋าด้านหลังมี สอง ใบนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ จริงๆ ฟังก์ชันของอ่าสองเจ็ด represent เนี่ย ฟังก์ชัน Halftight ข้างในเนี่ยคล้ายๆ Nike นะครับ ก็คือมีกระเป๋าข้างหน้าจิ๋ว สอง อันไว้ใส่เหรียญใส่อะไรอย่างเงี้ยได้ สอง อัน แล้วก็ข้างหลังที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ยัดเจลไว้ได้ นะครับ อีก สอง อันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย เขายังมีช่องซิปด้านหลัง นะครับ ฟังก์ชันของเขา มีช่องซิปด้านหลังตรงนี้อีกหนึ่งอัน อ่า ใส่มือถือได้ไหม คิดว่าน่าจะใส่ได้นะครับ เพราะว่าดูประเมินดูแล้วเนี่ยค่อนข้างลึกอยู่นะครับ ฟึบ อ่า ใส่มือถือได้ ขอบกางเกงของ สองเจ็ด represent จะคล้ายๆ uvu นะครับ ก็คือเป็นขอบผ้าขึ้นมานะครับ แล้วตัวขอบผ้าเนี่ย ก็จะมีการใช้การเทคนิคการปักนะครับ การทอเขียนว่า สองสี่เจ็ด นะครับ สองสี่เจ็ด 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 ไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นเอวเชือกรูดเหมือนกัน แต่ว่าเชือกรูดเนี่ยจะเป็นเชือกอยู่ด้านในนะครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วเวลาใส่เนี่ยด้านนอกก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ สกรีน branding โดดเด่นอยู่ด้านข้างกางเกงนะครับ เขียนไปเลยว่าทีม สองสี่เจ็ด represent นะครับ อยู่ด้านข้างกางเกง มีขาเดียวก็คือขาข้างซ้ายนะครับ ขาข้างขวาเป็นโลโก้เล็กๆแบบนี้ นะฮะ แล้วก็ขอบของเขาเนี่ยเป็นการรีดร้อนติดเหมือนกันนะครับ สองสี่เจ็ด represent มีรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น Berlin Edition นะครับ ออกมาตอนที่ ช่วง Berlin Marathon นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันตอนนั้นเขาก็จะมีวิธีการดีไซน์โลโก้แตกต่างกันนะครับ เขียนว่า represent นะครับ เป็นตัวสกรีน แตกต่างกันนี่อันนี้ฝั่งนี้เขียนว่า สองสี่เจ็ด อย่างนี้นะครับ ผ้าอาจจะดูแตกต่างกันนิดนึงเรื่องของสีนะครับพอมาวางเทียบกันเนี่ย ก็น่าจะด้วยความที่มันเป็นสองเรื่องของสองรุ่นสองปีนะฮะผ้ามันก็จะต่างกันนิดนึงแต่ว่าวิธีการเนี่ยใช้เหมือนกันใช้ขอบกางเกงเป็นรีดติดเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว Berlin Edition เนี่ยผ้าเนี่ยจะคล้ายๆกับพวก District Vision นะครับเป็นผ้าผ้ายืดแบบ ลักษณะที่มันจะมีความหนาขึ้นมานิดนึงนะครับส่วนตัวอันใหม่อีกอันนึงเนี่ยผ้ายืดเขาจะบางหน่อยนะครับการสวมใส่ก็ค่อนข้างสบายพวกนี้ผ้าแบบผ้ายืดแบบนี้จริงๆแล้วมันสวมใส่สบายอยู่แล้วนะครับสำหรับกางเกง Halftight นะครับนี่แหละคือส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่ผมรู้สึกว่าพอพอมาใส่ Halftight แล้วเริ่มไม่อยากกลับไปใส่กางเกงขาสั้นวิ่งนะครับเพราะว่าหนึ่งคือ fitting มันพอดีตัวการสวมใส่สบายแล้วก็ผ้ายืดของเขาเนี่ยใส่แล้วมันแบบปึ้ง มันแนบไปกับตัวแล้วก็คล่องตัวดีนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับกางเกง Halftight ที่ผมมีอยู่ นี่ก็เรียกว่าขนออกมาหมดตู้แล้วแหละ เอามาเล่าให้ฟังนะครับ เอามาเปิดให้ดูว่าแต่ละตัวแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ แต่ละแบรนด์เนี่ยมันเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงบ้าง เนื้อผ้าฟังก์ชันของมันเป็นยังไงบ้าง หวังว่าใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าอยากลอง Halftight อยากลองแบรนด์นี้ อยากลองแบรนด์นี้ ถ้าเปิดมาดูคลิปนี้แล้วน่าจะได้อะไรกลับไปบ้างนะครับ ถ้าใครไม่เคยลองก็ต้องเปิดใจดูนะฮะ ผมว่าเป็นไอเทมอย่างหนึ่งที่เออคนใส่วิ่งน่าจะชอบนะครับ ใส่แล้วใส่สบายจริงๆ มันมันมันเคลื่อนไหวคล่องตัวดี ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกเร็วๆนี้สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ